ก็ดีใจมาก ๆ ค่ะ ก็ร่วมงานกับ Uranusclinic มานานมาก ๆ วันนี้ได้เป็นครอบครัวจริง ๆ 100%แล้วนะคะ New Presenter คนใหม่ก็ขอบคุณ Uranusclinic มาก ๆ ค่ะ ดีใจมาก ๆ ที่ได้เป็นครอบครัวเดียวกับยูเรนัสค่ะ
โปรแกรมตัวที่พี่ใช้เป็นประจำใช้อะไรบ้างคะ
ค่ะ โปรแกรมหลัก ๆ เลยนะคะ 2 ตัวที่มุกชอบก็คือ Cool Plus ค่ะ แล้วก็ RD Cool Plus เนี่ยจะเป็นโปรแกรมนวดหน้าเย็น ๆ ช่วยปลอบประโลมปุ้ย Cool Plus ช่วยบำรุงผิวหน้า หนูชอบติดคำว่าปลอบประโลม ช่วยบำรุงผิวค่ะ ให้ผิวชุ่มชื่นแล้วก็สุขภาพดีในวันที่แบบเราเหนื่อยล้าหรือว่าเรารู้สึกว่าช่วงนี้ผิวเราแบบไม่สดชื่นเลยผิวแพ้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ตัว Cool Plus เนี่ยจะค่อนข้างเห็นผลดีมากๆค่ะ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว RD ค่ะ ก็จะเป็นตัวกระชับสัดส่วนก็อย่างที่บอกไปค่ะ เหมาะสำหรับ คนที่ออกกำลังกายไม่ถี่มาก อยากจะแบบกระชับสัดส่วนด้วยการใช้ตัว RD ก็อันนี้เหมาะมากๆค่ะ
ท้ายเราอยากจะให้ฝากยูเรนัส สักนิดหนึ่ง
ค่ะก็ฝากทุกคนนะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองจะดูแลตัวเองที่ไหนนะคะ ก็ฝากทุกคนมาดูแลตัวเองที่ Uranusclinic นะคะ รับรองว่าทุกๆคนจะสวยหล่อกลับไปแน่นอนค่ะ
การเปิดตัวเป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ของ Uranusclinic คะ
ก็วันนี้ดีใจมากๆค่ะ ที่วันนี้ก็ได้เป็นครอบครัวแบบเต็มรูปแบบแล้วก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะ ที่วันนี้มุกได้เป็นส่วนหนึ่งกับ Uranusclinic ค่ะ
จุดเริ่มต้นของการมาใช้บริการยูเรนัสเกิดขึ้นจากอะไรอะคะ
ถ้าจุดเริ่มต้นเลยจริงๆอ่ะเราเริ่มต้นจากการร่วมงานกับยูเรนัสก่อนที่ทำให้เราได้รู้จักกับยูเรนัสจริงๆว่าเขาทำอะไรและภายในของเขาอ่ะมีอะไรบ้างและหลังจากนั้นนะคะเราถึงได้เริ่มใช้บริการจริงๆว่าแบบมีอันนี้อันนี้นั้นแล้วก็เริ่มรู้สึกชอบ ใช่ค่ะ
ก็เมื่อประมาณ2 ปีที่แล้วก็คือไปเหมือนกันจะไปเจอคุณเข้ม
ใช่ค่ะก็อย่างที่บอกว่าก็เป็นการเริ่มต้นด้วยการทำงานก่อนแล้วทำให้เราแบบได้ใช้ผลิตภัณฑ์จริงๆแล้วเราสามารถเอามาพูดได้ว่าเอ้ยมันเป็นยังไงมันส่งผลดีกับตัวเรายังไงแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ย จริงๆแล้วแบบเฮ้ยเครื่องมือเขาเยอะมากมีสิ่งดีๆที่ทันสมัยเยอะมากรวมถึงหมอแล้วก็พี่ๆพยาบาลคือทุกอย่างมันทำให้เราไว้ใจแล้วทำให้เรารู้สึกดีมากๆแล้วเราก็เลือกที่จะเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ
พอจะบอกได้ไหมว่าเราใช้บริการอะไรเป็นหลัก ในยูเรนัส
ถ้าหลักๆที่มุกชอบก็อย่างที่บอกค่ะเป็นตัว RD แล้วก็เป็นตัว Cool Plus ก็จะเป็นตัวที่มุกรู้สึกว่ามันง่ายสำหรับทุกๆคนในการดูแลผิว เหมือนตัวคูพัสเนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยปลอบประโลมผิว ก็คือเวลาเรารู้สึกว่าผิวระคายเคือง หรือรู้สึกว่าเฮ้ยช่วงนี้ฉันไม่สดชื่นเลยหรือว่าอะไรเงี้ยคูพัสก็จะตอบโจทย์ทุกๆอย่างมากๆตอบโจทย์แบบง่ายๆเลยมานอนแบบเย็นๆแล้วก็แบบมีจืดๆๆที่ผิวอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือสบาย แต่ว่าเวลาที่มุกมาทำอ่ะมุกก็จะทำคู่กับตัว RD ซึ่ง RD เนี่ยจะเป็นตัวที่กระชับสัดส่วน คือสลายเซลลูไลท์หรือลดบวมน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แล้วแต่ทุกๆคนว่าช่วงนั้นมีปัญหาจุดไหน concern จุดไหนหรือเปล่า เหมือนของมุกเนี่ยก็จะมีช่วงตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆ คือเราก็จะแบบบางทีเราก็ข้ามไปนี่ข้ามไปนั่น คือเราก็ผลัดเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตามความรู้สึกของเรา เพราะว่าถามว่าเราออกกำลังกายไหมเราออก ส่วนอื่นเนี่ยเราแค่อยากให้เป็นตัวช่วยเสริมในการกระชับหุ่นเราให้มัน firm ขึ้นเรื่อยๆค่ะ เพราะยังไงเราก็มานอนทำหน้าอยู่แล้วครึ่งชั่วโมง เราก็แค่ให้พี่เขาแบบมาแปะพุงทิ้งไว้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเรื่องอาหารแบบ บางทีเราอยากกินแซ่บอ่ะ
อืม
มันก็อาจจะเผ็ดไปบ้างนิดนึง
ไม่นิดนะคะ เยอะอยู่ <laughs> ก็
แต่มุกดาเป็นคนกินแซ่บไหม
แซ่บค่ะ หนูเป็นคนติดกินเค็ม ติดแบบส่วนตัวเป็นคนชอบกินเค็มนะพูดตรงๆ ก็คือเป็นเรื่องปกติมาก คือบางทีถ้าเห็นหนูบวมเนี่ยเป็นเรื่องปกติเมื่อวานหนูอาจจะกินส้มตำมา <laughs> ใช่ ก็สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องแบบบวมน้ำหรือว่าอะไรเงี้ย RD เนี่ยเหมาะมากๆค่ะ ใช่
อ่ะมันมาในส่วนของเรื่องของงานแสดงบ้าง
อืม
ช่วงนี้เรียกได้ว่าเป็นมิติใหม่การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมันมีความรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ ต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีแห่งการเริ่มต้นใหม่หลาย ๆ อย่างของมุกในเรื่องของงานก็อ่ะ เราได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่กับทางครอบครัวใหม่ เราก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมาก ๆ ที่แบบเราได้เล่นอะไรที่แตกต่างออกไป แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบ
รู้สึกว่ามันเป็นการเติบโตของ
หนูว่าก็โตในแบบที่ใช่ค่ะ โตขึ้นมาในอีกขั้นหนึ่งในแบบที่เราได้ลองอะไรใหม่ ๆ จริง ๆ ที่แบบ ข้ามในแบบที่อ่ะเราอาจจะเคยเล่นดราม่ามาแล้ว อาจจะเล่น comedy มาแล้ว แต่ว่านี่เป็นแบบเนื้อเรื่องใหม่ ๆ ที่เราไม่เคยเล่นเลยจริง ๆ แล้วแฟนๆ ก็จะได้เห็นเรา ในมุมมองใหม่ ๆ ด้วย ก็อยากให้แฟนๆรอติดตามชมกันค่ะ
อย่างว่าก็30กำลังเริ่มต้นมันก็
30เพิ่งเริ่มต้นใช่ค่ะ
บทบาทมันก็ค่อนข้างที่จะฉีกจากที่เราเคยได้เจอเพราะว่าต้องรับบทเป็นคล้ายๆกับเมียน้อย
อ๋อ30ไม่ใช่เมียน้อยค่ะ ใช้ว่า ปมด้อยของเขาคือคุณแม่ในเรื่องอะค่ะเขาเป็นเมียน้อย แล้วเหมือนเขาก็มีปมกับคำนี้มาว่าเขาไม่อยากเป็น กลายเป็นว่าการดำเนินชีวิตของเขาอะที่แบบอยากจะลบคำสบประมาทแม่คือเขาอะพูดเสมอว่าแม่เป็นทำไมเขาไม่อยากให้แม่เป็น คือถ้าแม่ไม่เป็นอะชีวิตแม่ก็จะดีกว่านี้หรืออะไรแบบนี้ค่ะ ด้วยความเขาก็เลยหนีออกจากบ้านมาเพื่อที่จะแบบ บอกแม่ว่าเราเนี่ยสามารถยืนหยัดด้วยตัวเราได้เรามีชีวิตที่ดีได้อะไรเงี้ยต้องการลบความสบประมาทตรงนั้นหลักๆกลับกลายเป็นว่าชีวิตของเขาที่ดำเนินมาเนี่ยเขาก็มาเจอคนที่แบบมีครอบครัวแล้วมาจีบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมาหลอกเขาแล้วสุดท้ายเขาเพิ่งมารู้ว่าเอ้ามีอะไรเกือบจะตลอดอะไรอย่างเงี้ยเขามันเลยกลายเป็นเวนั้นแทนแต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้เป็นค่ะเขาแค่แบบโดนหลอกโดนอะไรอย่างงี้ก็ชีวิตเขาค่อนข้างเจออะไรหลายอย่างมากๆของตัวบุษบาก็ถึงบอกว่ามันเป็น character ใหม่ คือแบบเจอเรื่องแย่ๆในชีวิตเยอะมากตอนอ่านบทครั้งแรกก็คิดว่า ถ้าวันหนึ่งเราได้เล่นอะ มันจะเป็นยังไงนะผู้หญิงคนหนึ่งที่จะต้องเจอเรื่องวุ่นวายในชีวิตมากมายขนาดนี้แล้วก็ความร้ายกาจของผู้ชายมากมายขนาดนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบรู้สึกสนุกแล้วก็ชอบมากๆที่วันหนึ่งเราแบบเราได้สวม character ที่แบบ เราไม่เคยได้ลองเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อันเนี้ยคือการเติบโตที่มุกรู้สึกว่าเฮ้ยมันคือสิ่งใหม่มันเป็นอะไรที่ใหม่ที่เราไม่เคยได้ลอง ค่ะ
แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ใกล้จะ on air แล้วนะคะก็คือเรื่องที่เรา
ทวินค่ะ
รับบทเป็นค่ะ
ทวินร่างฉันวิญญาณเธอค่ะก็28ตุลาคมนี้ก็เป็นแนวแฝดอันนี้ก็ใหม่สำหรับเรามากคือการเล่นเป็นแฝดเพราะว่า อย่างที่บอกว่าก่อนหน้านี้ ไม่ใช่อย่างที่บอกอย่างที่ทุกคนเคยเห็นว่าคุณมุกไม่เคยเล่นแฝดแล้วมันก็เป็นอะไรที่ยากมากหลังจากที่เราอ่านบทแล้วอ่ะเรารู้สึกแล้วว่ามันยากแต่พอมาเล่นจริงๆอ่ะมันยากจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันสวิตช์อารมณ์ได้ไหมณตอนนั้นเลยไหมคะ
แรกๆก็อาจจะยังไม่ชินแต่พอเริ่มครึ่งเรื่องเริ่มชินแล้วค่ะคือมันก็จะมีการปรับเปลี่ยนมูดอารมณ์สวิงไปสวิงมาแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็เรียน acting ค่ะเพื่อให้เราแบบ เข้าใจตัวละครมากขึ้นแล้วก็กำตัวละครให้ชัดเจนว่าแบบอ่ะโอเคตัวนี้คือหนึ่งเดียวตัวนี้คือเลอาเราก็จะแบบอ่ะกำชัดแล้วเราถึงแสดงมันออกมาด้วยการไปเวิร์กช็อปก่อน
แล้วมันมีบางครั้งที่เราติดอยู่กับตัวละครจนไม่สามารถเป็นตัวละครตัวนั้นได้ไหม
ตัวมุกไม่มีนะคะถ้าเว้นแต่ว่าในช่วงนั้นอะเราถ่ายมันติดกันเกินไปแล้วอารมณ์มันแบบมันดิ่งดาวมากๆอะไรอย่างเงี้ยช่วงนั้นอาจจะมีบ้างแต่ว่าถ้าสมมุติว่าอารมณ์มันสลับกันอะมันไม่ได้ดาวอย่างเดียวมันกลับมามูดปกติอะมันอันนี้จะไม่เป็น
แต่มันไม่ได้ส่งผลอะไรกับชีวิตประจำวันเราใช่ไหมแบบบางคนเขาจะอินมากแบบเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน
ถามว่าทุกวันนี้อารมณ์ก็สวิงอยู่แล้วค่ะคือมันอาจจะ ส่งผลเลยมาแล้วแหละว่าแบบเราก็จะเป็นคนที่ถ้าพูดตรงๆเป็นคนที่ อารมณ์ความรู้สึกไวมาก ถามว่าคนปกติอาจจะรู้สึกไวขนาดนี้ไหมคิดว่าไม่ อันนี้คือแบบเอฟเฟกต์กับทุกๆอย่าง เร็วขึ้น มันอาจจะไม่ได้กำมันไปในใจด้วย character ขนาดนั้น แต่ถามว่าเป็นคนอารมณ์เร็วขึ้นไหมอารมณ์เร็วขึ้นค่ะ
ในทุกๆด้านเลยรักเศร้า
ใช่ ถ้าเศร้าก็เศร้ามาก ถ้า happy ก็ happy มาก ถ้าคนพูดอะไรก็จะรับฟังเร็วอ่ะ มันคือเร็ว take กับมันเยอะ ใช่ค่ะ
นักแสดงบางคนเขาก็ถึงขั้นที่จะต้องเป็นรักเหมือนกัน อยากในมุมของพี่มุกมองเรื่องนี้ว่ายังไง
คือแต่ละคนเราก็มีรูปแบบการจัดการความเครียด จัดการอารมณ์ไม่เหมือนกัน ซึ่งณจุดนี้มุกไม่รู้จริงๆว่าของคนอื่นเป็นยังไง แต่ว่าถ้าเป็นของตัวมุกอะคือมุกพยายามสลัดทุกอย่างให้จบ เร็วที่สุดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพยายามแบบตัดทิ้งเลยไม่นึกถึงมันจบแล้วจบเลยถ้าในเรื่องของ character นะคะ แต่ว่าถามว่ามันส่งผล กับ ชีวิตจริงๆเราไหมอ่ะมุกว่าสักนิดอ่ะมันมีด้วยความที่เราเล่นกับอารมณ์ตลอดเวลา ถ้าวันที่ถ่ายเรามีแบบซีนเยอะมากๆ มันมีทั้งร้องไห้ happy อยู่ดีๆร้องไห้อยู่ดีๆงอน คือมันไม่มีใครแสดงอารมณ์หนึ่งวันได้เยอะขนาดนั้นอ่ะแล้วเราทำงานด้านนี้มาเยอะมากๆ หมายถึงว่าเราถ่ายมาตลอด ไม่ว่าจะเป็น comedy ดราม่าอะไรเงี้ยมันก็สวิงอารมณ์อย่างเงี้ยตลอดเวลาหนูว่าเล็กๆอ่ะมันมีอยู่แล้วแค่เราต้องลบมันทิ้งให้เร็วที่สุด พยายามหาวิธีจัดการเวลาเรารู้สึกแย่หรืออะไรเงี้ยเราก็ต้องตัดมันทิ้งไปว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วไปคิดอะไรเนี่ยแล้วก็ตัดลบมันไป
หรือมันมีหรือเปล่าวิธีแบบเราระบายความเครียดกับใครสักคนหรืออะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆอ่ะมุกตัดความเครียดด้วยการไปกินของอร่อยแล้วมุกไม่สนใจอะไรเลย คือหลังๆมุกว่ามุกอะตัดความเครียดด้วยการที่มุกไม่คิดถึงอะไรเลย ทุกวันนี้เลยจำอะไรไม่ได้เลย
จำอะไรแต่จำบทได้นะคะ
<laughs> จำหมดได้นะคะแต่ว่าบางทีอะพอนึกกลับไปอะมันนึกไม่ออก คือหนูคิดว่ากลไกตัวหนูอะบอกตัวเองแบบนั้นว่าอย่าฝัง ก็เลยแบบเหมือนพอทำอะไรปุ๊บก็ ลบเลยลบเลยลืมเลย <laughs> ค่ะ
อ่ะสุดท้ายแล้วเมื่อกี้ก็วงใหญ่ไปแล้วอยากรู้เหมือนกันว่าความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยมันเนิ่นนานมาประมาณเท่าไหร่นะคะ กับ
อู้ นานอะนานนานมากๆตั้งแต่วันที่รู้จักกันก็ เกือบจะปีแล้วค่ะ
ใช้คำว่าแฟนกันค่ะ
ก็คุยกันค่ะศึกษากันก็อย่างที่บอกไปค่ะอย่างที่บอกว่าตัวมุกอะเป็นคนที่ถ้าในเรื่องความรักอะ มุกเต็มที่อยู่แล้วเต็มที่ในแบบที่ศึกษาการพูดคุยกันดูแลซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ในด้านมุมคนข้างนอกอ่ะอาจจะไม่ได้เห็นเราสวีทหรือว่าอะไรเงี้ยเพราะว่ามุกเป็นคนที่รักความ ใช่เป็นคนที่แบบ มีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูงบางครั้งเวลาที่แบบจะพูดออกมาอะไรเงี้ยมุกอาจจะแบบไม่ได้พูดออกมา เดี๋ยวนะ ค่ะก็ในเรื่องส่วนตัวบางครั้งอ่ะมุกก็อาจจะไม่ได้พูดออกมาแต่ว่ามุกก็ชัดเจนว่าตอนนี้มุกมีคนคุยจริงๆแล้วก็กำลังศึกษากันอยู่
เพราะฉะนั้นใครที่จะจับโป๊ปตามที่ต่างๆ ไม่โป๊ปนะจ๊ะ
จริงๆอ่ะมันคือเราก็ไม่ได้ห้ามว่ามันเป็นเรื่องปกติแหละถ่ายติดหรือว่าถ่ายอะไรอย่างเงี้ยคือถามว่าเราคุยกันไหมเราคุยกันจริงๆค่ะแต่ว่าเราไม่อยากให้แบบเอ้ยไม่มากดดันว่าเฮ้ยถ้าสองคนนี้คบกันหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยถามว่ามันมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันณตอนนี้จริงๆไหมก็จริงๆค่ะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน
ที่ในหรือนอกวงการ
อ๋อเป็นคนนอกวงการค่ะ
เป็นความสบายใจ
เป็นความสบายใจอีกรูปแบบก็อย่างที่บอกค่ะทุกคนน่าจะเห็นมุกมาตลอดตั้งแต่ช่วงระยะเวลาการทำงานแล้วว่าถ้าในเรื่องของความรักอะไรเงี้ยก็จะพูดน้อยแต่ว่าจะไม่แสดงออกอะไรมากมายใช่
มั่นใจแล้วก็อยู่ดูกันไปยาวๆดีกว่า
ใช่ค่ะก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอยู่กันไปยาวๆเพราะทุกวันนี้เราไม่สามารถรู้ได้หรอกว่าอนาคตจะเป็นยังไงเรารู้แค่ว่าอ่ะตอนนี้เรา happy เราจะไปไหนมาไหนคนจะเห็นอะไรอย่างเงี้ยเราโอเคเราสบายใจเราไม่ได้เป็นอะไรเราก็อยู่ในสถานะที่อ่ะคุยกันไปแล้วก็ศึกษากันต่อไปแบบนี้ค่ะ
สุดท้ายแล้วอยากให้พี่มุกค่ะช่วยฝากผลงานแล้วก็ฝาก Uranusclinic ของเราหน่อย
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะมุกก็ขอฝาก Uranusclinic นะคะให้กับทุกๆคนเลยที่แบบยังไม่รู้ว่าจะดูแลตัวเองที่ไหนหรืออะไรยังไงก็บอกเลยว่า Uranusclinic มีให้คุณครบทุกอย่างยังไงก็ฝากติดตาม Uranusclinic กันด้วยนะคะ แล้วก็